I'm always gonna be the last one standing. 'Cause I'm never gonna give up trying.
เอาละครับ มาพบกับผม Time Game อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งว่าวันนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft Serve ALO กันนะครับ ซึ่งว่าก็นะครับ ก็มีคนสอนเราโหลดไปแล้ว2คน แต่ซึ่งว่ามันก็ยืดยาวไปหน่อย ผมจะสอนวิธีสั้นมากเลยครับ สั้นมากเลย แล้วก็ไม่ต้องแก้ปัญหาตรงที่เข้าเกมเลยครับ นี่ครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเว็บดาวน์โหลดไว้ใส่ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็รอไปเลยนะครับ ซึ่งว่าของผมก็ลบไปแล้วนะครับ ก็รอดาวน์โหลดไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ค้านในช่วงนี้นะครับ ก็ ข้ามไปก่อนเลยก็ได้ ข้ามไปก่อนเลยก็ได้นะครับ เอาละครับ ผมขอกอมาตอนที่แบบว่าผมดาวน์โหลดเสร็จเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ดาวน์โหลดลงไปตามปกติเนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ผมลงไปแล้วนะครับ มันเลยซ้ำ ก็รอไปนะครับ รอสักแป๊บสักหน่อยคงไม่เสียดายอะไร เอาละครับ พอลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ นี่ของผมนี่มีตัวเกมแยกมานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทุกคนเจอปัญหานี้บ่อยมาก ซึ่งว่าบางคนก็ขี้ค้านกลับเข้าไปโหลดตัวเกมนี้อีก นี่ครับ ผมสอนวิธีเลย นี่ครับ เข้า บางคนจะมีให้กดโอเค หรือไม่ก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ เข้าไปที่ C ที่คุณลง Minecraft ไปนะครับ กดที่ไฟล์ Minecraft แล้วก็หาตัวที่เข้าเกมครับอย่างเช่นเข้าเกมตัวไหนวะ อันนี้เข้าอันนี้นะครับ ก็กดโอเคไปเลย ถ้าเราสักครู่นะครับ นี่ครับ ของผมต้องอัปเดต นี่ครับ ไม่ต้องเสียเวลาโหลดอะไรนะครับ มันก็เข้าได้แล้ว ส่วนชื่อผมในเกมทุกคนคงรู้จักดีอยู่แล้ว แล้วก็เข้าเล่นเกม เดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวก่อน แล้วมอดล่ะ แล้วมอดล่ะครับ นี่แหละ เดี๋ยวผม ต้องเปิดไปดูมอดให้พวกคุณอีก นั่นก็คือ mod นะครับ mod นี้ แอดบอกว่าให้ลบ SL8 ให้ลบออกนะครับ ถ้าเกิดเก็บไว้อยู่นี้รู้สึกว่าจะมีการเด้งออกให้ออกจากเซิร์ฟครับ เดี๋ยวผมก็เด้งเองนี่ครับ ให้ลบไปเลยนะครับ ลบออกจากไฟล์ไปเลย แล้วก็ ให้เข้าตัวเกมอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการเน้นย้ำว่าพวกเราลบไปแล้ว เรารอสักครู่นะครับ เข้าเกมช้านิดหน่อย โอเคครับ เราก็เข้ามาเลยครับ บางคนนี้เข้าเล่นคนเดียวนะครับ แล้วก็หลุด ก็แอดเข้าทำเองนะครับ แล้วก็ช่างเถอะ ซึ่งว่าตอนนี้เซิร์ฟก็ยังไม่เปิดนะครับ ผมสอนลงตอนที่เซิร์ฟยังไม่เปิดครับ แต่ผมก็ต้องขอโทษแอด2-3เรื่องว่า เซิร์ฟนี้ถ้าเกิดมีคนเข้าไปอัดคลิปนะครับ เสียงพูดของคุณอาจตามเกมไม่ทัน ผมพูดแค่นี้ เพราะว่าผมลองอัด3ครั้งแล้ว เสียงพูดมันก็ตามเกมไม่ทันจริงๆด้วย งั้นก็วันนี้สวัสดีครับ
I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone.